สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะโดยเฉพาะ โตโยต้า อัลติส นะคะถือว่าเป็นรถเก๋งที่มีความอึดถึกทนนะคะใช้กันยาวๆได้เลยนะคะวันนี้ก็จะพาดูรถนะคะมีหลายๆคันที่น่าสนใจมากๆเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ราคาเริ่มต้นนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะท่านไหนสนใจนะคะอยากได้รถเก๋งใช้งานความอึดถึกทนมีให้นะคะเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะวันนี้จะพาดูแต่ละคันเลยว่ามีคันไหนน่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะคะมาดูกันแรกคันแรกกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะตัว หนึ่งจุดหก จี นั่นเองนะคะคันนี้นะคะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะกับเลขไมล์ สองแสน นะคะกับราคาดีมากนะคะคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะใครอยากได้รถอัลติสนะคะช่วงนี้บอกได้เลยว่าราคาคุ้มมากได้เป็นหน้าโฉม All New แถมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะด้านในคุมโทนสีดำแล้วคันนี้ได้เป็นสีดำที่สีสวยมากนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะจัดยอดได้เต็มเลยนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์สูงอาจจะลูกค้าอาจจะกังวลนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะหนึ่งนะคะเขาเช็คระยะตลอดนั่นเองนะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุมโทนสีดำนะคะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำเลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหน้าจอนะคะลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนได้นะคะราคาไม่แพงเลยนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะถ้าสนใจสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเก๋งที่มีความอึดถึกทนเลยนะคะเข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศนะคะมาดูรถตัวจริงได้นะคะมาทดลองขับกันได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะด้านหลังได้แอร์หลังมาด้วยนะคะถ้าสนใจเป็นอัลติสนะคะรุ่น All New หนึ่งจุดหก จี คันนี้ก็ถือว่าราคาดีนะคะน่าสนใจนะถ้าสอบถามเกได้เลยนะคะแคปหน้าจอในเรื่องของทะเบียนแล้วก็ตัวรถมาให้เกได้นะคะมาดูอีกคันนึงคันนี้สีสวยๆเลยนะคะเขาจะมองว่าเป็นสีเทานะคะเป็นเทาฟ้านะคะคันนี้จะเป็นระบบแบบไฮบริดให้ความประหยัดน้ำมันไปอีกนะคะถ้าสนใจคันนี้นะคะกับราคาพิเศษเช่นกันนะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคาปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะคะไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ สองพัน นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน เช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะเช็คระยะมาเรียบร้อยนะคะราคาดีด้วยนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ไปเอ่อ เจ็ดพัน ไปปลายถึง แปดพัน เท่านั้นเองนะคะได้รถสีสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะถ้าสนใจระบบแบบไฮบริดนะคันนี้ก็ยังว่างอยู่มีการตรวจรถ สองร้อยสิบห้า จุดเรียบร้อยจากบริษัทชิคนั่นเองนะคะอ่ามาดูด้านใน คุมโทนสีดำเช่นกันนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะอ่ะมาดูด้านในฝั่งผู้โดยสารแอร์หลังก็มีให้เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะเป็นรถที่ มีความอึดถึกทนแล้วคันนี้เขาเป็นระบบแบบไฮบริดประหยัดแน่นอนนะคะเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุดด้วยนะคะถ้าสนใจคันนี้นะคะติดต่อเก๋ได้เลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ สองพัน นะคะเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะจ๊ะอ่ามาดูอีกคันหนึ่งสีบรอนซ์เงินคันนี้ก็ได้เป็นระบบแบบไฮบริดเช่นกันนะคะสำหรับ Toyota อัลติส คันนี้นะคะได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันยี่สิบ อีกคันนะคะใครชอบสีบรอนซ์เงินนะคะเกณฑ์แนะนำเลย หนึ่ง ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะใช้ยังไงก็ไม่เก่านะคะสำหรับสีนี้นะราคาดีด้วย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เท่านั้นนะคะได้ระบบแบบไฮบริดประหยัดน้ำมันไปใช้งานนะจ๊ะอ่ามาดูด้านในนะจ๊ะคันนี้นะคะจะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแอร์ออโต้มีให้นะคะแล้วหน้าจอตรงนี้นะคะอย่างที่เกดแจ้งไปนะคะลูกค้าสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะคะเป็นทัชสกรีนนะคะราคาเปลี่ยนจอประมาณ สี่ห้าพัน เท่านั้นนะคะสนใจคันนี้นะคะติดต่อเกดมาได้เลยนะอ่าด้านในนะคะนี่เบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ราคาพิเศษแล้วให้ความประหยัดน้ำมันเกณฑ์แนะนำเลยนะคะระบบแบบไฮบริดนะจ๊ะอ่ามาดู หนึ่งจุดหก จี อีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนเจ็ด เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้วแล้วที่สำคัญนะคะได้รถราคาดีมากนะคะปกติรุ่นนี้นะคะปีนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะโอ้โหราคาดีมากนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะติดต่อเก๋มาได้เลยได้เป็น Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะรุ่นหน้า All New ปี สองพันยี่สิบ นะราคาประหยัดด้วย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันยี่สิบ นะคะเขาจะมีคุมโทนด้วยสีดำนะคะเบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะคะก็ถือว่าทำความสะอาดง่ายนะคะเป็นรถที่น่าใช้เลยใครชอบเบาะหนังสีดำนะคะแนะนำปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาดี สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยสำหรับอัลติสนะคะอ่ะยังมีอีกสองคันอยู่ด้านนี้นะคะสำหรับ Toyota อัลติส นะคะมาดูอีกคันนี้ดีกว่านะคันนี้นะคะจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไมล์การใช้งาน แสนเจ็ด นะคะเลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะอามาดูคันนี้ราคาประหยัดบ้าง อยากจะบอกว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม อัลติส หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะ รถพร้อมใช้งานมากๆนะคะ มาพร้อมกับแม็กหล่อๆเลย นี่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ให้คนให้ให้ความให้ความเขาเรียกว่าอะไร รถหล่อพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ราคาดีด้วยนะ คันนี้นะคะ ราคาประหยัด สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ด้านในนะคะ เบาะหนังสีเบจใหม่มากนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีเลยนะคะ ใครอยากซื้อสดหรืออยากจัดไฟแนนซ์คันนี้สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เป็นสีบรอนซ์โอ้โห โอ้โห อยากอยากจะโอ้โห หลายโอ้โหมากเลยนะคะ เพราะรถดีมากนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แต่ว่าเบาะหนังนะคะ น่าจะหุ้มมาใหม่นะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็ได้พรมกระดุมมาเรียบร้อยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ พาดู Toyota อัลติส ราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นคันนี้เลย เป็นอัลติส หนึ่งจุดแปด อี นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะคันนี้ผ่อน สี่พัน เอาไปเลย นี่นะคะสำหรับ Toyota อัลติส นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบสาม จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ ถือว่าได้รถคุ้มค่าไปใช้งานนะคะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษากันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน ก็สามารถออกรถได้เช่นกัน สำหรับรถ Toyota อัลติส นะคะ ถือว่าเป็นรถที่มีความอึดถึกทนนะคะ ใช้กันยาวๆเป็นล้านกิโลได้เลย สามารถเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ โตโยต้าบอกได้เลยว่ามีความคุ้มค่าแล้วก็อะไหล่หาง่ายนะคะ ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เก๋อยู่ที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ รถของเราในสต็อกประมาณ แปดสิบ คันเลยนะคะสำหรับอัลติสนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ปรึกษาเก๋ได้ในเรื่องของการออกรถนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ แล้วยิ่งเป็น Toyota อัลติส รุ่น All New นะคะ เขาจะสามารถจัดยอดได้เต็มด้วยนะคะ รีบทักเก๋มาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอน จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ